Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็มาพูดในส่วนของจัดพอร์ตเงินล้านกับตำนานคริปโตบวก ยี่สิบห้า ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับในส่วนของตลาดแดงๆแบบนี้นะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงกำลังมองหาเหรียญคริปโตที่มีศักยภาพนะครับไว้เก็บเพื่อทำกำไรในส่วนของตลาดกระทิงครั้งถัดไปถูกไหมครับหรือว่าเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เข้ามาเนี่ยอาจจะกำลังมองหาเหรียญที่เป็นกระแสเหรียญที่โด่งดังเหรียญซีเหรียญที่มีศักยภาพนะครับเก็บไว้ประดับพอร์ตเพื่อทำกำไรในส่วนของตลาดกระทิงครั้งถัดไปแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเหรียญไหนดีนะครับวันนี้เราก็มีมาฝากกันทั้งสองเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษแล้วก็ไม่ได้เป็นคลิปที่ชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะเป็นเพียงแค่การนำข้อมูลในอดีตเนี่ยมาบอกกล่าวแล้วก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆครับอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะนำเสนอเหรียญที่เป็นกระแสในในส่วนของตลาดกระทิงครั้งที่ผ่านมานะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขาเติบโตขึ้นมาและก็โด่งดังขึ้นมาสร้างผลกำไรตอบแทนให้คนเนี่ยพลิกชีวิตกลายเป็นมหาเศรษฐีหลายๆคนนะแล้วก็บางเหรียญนี้ก็ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นยาจกได้เหมือนกันนะอ่าก็แล้วแต่ใครจะเลือกสรรไปพิจารณากันนะครับโดยเฉพาะนะครับในส่วนของวันนี้นะครับจะมีการสมมุติการลงทุนให้ดูด้วยนะอาจจะมีเหรียญไหนบ้างนะครับก็คอยติดตามกันต่อไปนะโดยเฉพาะเหรียญแรกครับเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากในส่วนของ Bitcoin เนาะ Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับหลักบาทนะซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่อ้างอิงจาก CoinGecko นะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับราคาสูงสุดเนี่ยเขาเคยไปอยู่ที่ประมาณ สองล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับก็ถ้าเกิดเขาเนี่ยสามารถเติบโตไปได้นะครับในตลาดกระทิงครั้งถัดไปนะแล้วไปอยู่ที่ราคาเดิมเนี่ยก็สามารถลงทุนได้โดยวันนี้ผมจะสมมติการลงทุนไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่นะครับมีข่าวลือว่า Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดตลาดกระทิงครั้งถัดไปนะครับราคาอาจจะไปอยู่ที่หลักแสนดอลลาร์นะครับหลัก สองแสน ก็เลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเรามาสมมติกันนะครับสมมุตินะครับตอนนี้นะครับในส่วนของ Bitcoin เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น นะครับอ่า หนึ่งพัน นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนาะเราก็ นำมาลงทุนในส่วนของราคาณตอนนี้นะนะครับ ถ้าเกิดเราลงทุนไปนะครับในส่วนของราคา Bitcoin ณตอนนี้นะครับเราลงทุนไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับเราก็จะมีกำไรอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สี่สิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มมาประมาณ สี่สิบ เอ่อ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ถ้าเกิดเราตัวลงทุน หนึ่งพัน บาทนะ อ่าเหรียญต่อมาครับก็คือเจ้า Ethereum นะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ่อ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด บาทนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเรานะครับลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน บาทกับ Ethereum ณ ตอนนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยกลับไปยืนอยู่ได้ที่ราคาที่เขาเคยเป็นนะครับ กำไรก็จะบวกมาที่ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าสิบ บาทจุดสองหนึ่ง สตางค์เนาะ ก็จะราคาสูงสุดของเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้า บาทนะ อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณาครับ แต่อันนี้คือเงินที่เราสมมุติกันนะครับ คือขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทเนาะ อ่ะ ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ เหรียญต่อมาครับก็คือในส่วนของ bnb เหรียญกระดานเทรดของ Binance เนาะก็ราคาตอนนี้อยู่ที่ แปดพัน นะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะจุดแปดเออจุดเก้าแปด สตางค์เนาะถ้าเกิดเราลงทุนเข้าไปนะครับณตอนนี้นะครับด้วยราคาเท่านี้นะครับเมื่อราคาสูงสุดของเขาอยู่ที่นะครับ สองหมื่นสองพันสามร้อยสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง บาทเนี่ยเราก็จะได้มาที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็คิดเป็นกำไรก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหกหก บาทนะอ่ะอันนี้คือถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เหรียญต่อมาครับก็คือในส่วนของ Solana หรือว่า เอส โอ แอล นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งหก สตางค์นะครับก็เขาค่อนข้างที่จะมาแรงเลยนะครับช่วงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในส่วนของ Solana ไปนะตอนนี้นะครับแล้วเขาสามารถกลับไปอยู่ที่ แปดพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทได้นะครับแล้วก็จะบวกมาที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะมีกำไรอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด สตางค์นั่นเองครับเหรียญต่อมาครับก็เป็นในส่วนของเหรียญที่โด่งดังณตอนนี้เหมือนกันนะครับที่กระแสกำลังกลับมาก็คือในส่วนของ Avalanche นะครับหรือ เอ วี เอ เอ็กซ์ นะครับที่มาควบคู่กับในส่วนของ Solana เลยนะครับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เจ็ดสิบจุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับถ้าเกิดเราลงทุนไปในส่วนเหรียญนี้นะครับเมื่อราคาของเขาเนี่ยเคยไปสูงที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าหก สตางค์เราก็จะได้กำไรมาที่ สองร้อยยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือคิดเป็นเงินอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์แปด บาทนะอ่า ต่อมานะครับเรามาที่เหรียญขวัญใจมหาชนเลยอย่าง เอ ดี เอ นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ บาทจุดเก้าหก สตางค์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนไปกับเหรียญนี้นะครับเมื่อราคาเขาไปถึงจุดสูงสุดที่เขาเคยไปถึงคือหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะบวกมาที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินกำไรก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ สามจุดสี่ศูนย์ บาทนั่นเองครับนะอันนี้ก็ถือเป็นเหรียญดังอีกหนึ่งเหรียญที่ขวัญใจมหาชนเลยนะเหรียญต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Chainlink หรือ Link นะครับเป็นเหรียญขวัญใจวาฬไม่ว่าจะเป็นวาฬ bnb หรือว่าวาฬ Ethereum นะครับเป็นเหรียญที่วาฬเก็บเยอะมากนะครับแล้วมีติดพอร์ตไว้กันแบบโอ้โหหลักล้านหลักสิบล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีศักยภาพนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหกจุดเก้า เอ่อ จุดห้าเก้า บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถพุ่งขึ้นไปที่ all time high ที่เขาทำอยู่ได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทก็จะมีกำไรอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับหรือเป็นกำไรอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดสามหนึ่ง บาทนั่นเองครับเหรียญต่อมานะครับเหรียญต่อมาก็คือในส่วนของเจ้า Polkadot หรือว่า Dot นะครับเป็นเหรียญขวัญใจวาฬอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยนะครับ สี่สิบห้าจุดสามแปด สตางค์นะครับก็ถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่ที่จุดสูงสุดที่เขาเคยทำได้คือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบจุดแปดสอง ก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือคิดเป็นเงินก็ได้กำไรมาประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก สตางค์นั่นเองครับมาอันนี้ก็ถือเป็นเหรียญวาฬของ bnb ตัวหนึ่งเลยนะที่แบบอ๋อ Polkadot นี่เป็นเครือข่ายที่ค่อนข้างมีศักยภาพสูงเลยทีเดียวนะครับ เหรียญต่อมาครับก็คือในส่วนของเจ้าสตาร์หรือที่เรารู้จักกันในส่วนของ เอ ที แอล เอ เอส นะครับก็ราคาตอนนี้ไม่แพงครับอยู่ที่ในส่วนของ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งสี่ นะครับบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาสามารถกลับไปยืนอยู่ที่แปดบาทจุดหกเก้า สตางค์ได้เนี่ยนะครับเราก็จะมีกำไรอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ เก้าร้อย ห้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเกิดคิดเป็นเงินก็ประมาณ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด บาทนั่นเองครับโหก็ถือเป็นเหรียญที่น่าสนใจนะขึ้นไปแรงครับแต่ก็ลงมาแรงเหมือนกันนะตัวเนี้ยเหรียญต่อมาครับก็คือในส่วนของจะเป็นในส่วนของเจ้าราคานะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญในส่วนของเกม Metaverse โลกเสมือนจริงโลกแห่งอนาคตใครสำหรับที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเหรียญแห่งอนาคตเหรียญแห่งเทคโนโลยีเหรียญแห่งเกมนะครับเหรียญแห่ง Metaverse นะถ้าเกิดใครคิดว่าเทรนด์นั้นจะมาครับในอนาคตเหรียญนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวครับซึ่งราคาตอนนี้อยู่ไม่แพงครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสาม สตางค์เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถกลับไปยืนอยู่ที่จุดสูงสุดได้นะครับที่ ศูนย์จุดสามเก้า นะคุณก็จะมีกับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกพันเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะหรือคิดเป็นเงินก็ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง บาทนั่นเองครับเป็นเหรียญที่น่าสนใจสำหรับในส่วนของเจ้าราคานะครับ ต่อมาครับก็คือในส่วนของเจ้า อี เอ็น เจ นะครับตัวแห่งความร้อนแรงที่แบบตอนนั้นมีแต่ใคร ต่างต้องอยากจะมีอยากจะเก็บนะครับเพราะว่าเขาขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแบบโอ้โหทำกำไรได้เป็นรอบๆเป็นวันๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุด สี่แปด บาทนะ แต่ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าน่าจะมีในส่วนของการทำเหรียญตัวใหม่นะครับ ก็คือในส่วนของเจ้า อี เอ็น เจ เนี่ยมีเหรียญตัวใหม่ซึ่งสามารถเอา อี เอ็น เจ ตัวเก่าเนี่ยไปแลกได้นะครับ ซึ่งเหรียญตัวใหม่ที่เขาเกิดมาคือสมมุติว่าตอนนี้คุณซื้อไปคุณมี อี เอ็น เจ อยู่เท่าไหร่นะครับ มีอยู่สมมุติว่ามีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย อี เอ็น เจ เนี่ยคุณก็สามารถไปแลกเหรียญตัวใหม่ได้ หนึ่งร้อย อี เอ็น เจ คืออัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง นะ อันนี้ก็ต้องไปศึกษากันดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเหรียญ อี เอ็น เจ เก็บไว้นะครับ ซึ่งราคาตอนนั้นเขาเคยไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อไปก็หนึ่งด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท ก็จะบวกมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปด บาทนั่นเองครับสำหรับใครที่จะ ซื้อเหรียญนี้ก็ต้อง เอาไปในส่วนของ swap หรือเอาไปแลกในส่วนของเป็นเหรียญตัวใหม่มานะครับ ต่อมาก็คงจะพูดถึงเจ้าเหรียญนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือในส่วนของ The Sandbox นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในส่วนของ Sand นะครับ เป็นเหรียญ Metaverse เหรียญแห่งเกม สามารถเข้าไปโลกเสมือนจริงได้ แม้กระทั่งในส่วนของเอ่อกระดานเทรดไข่เขียวในไทยเองยังเข้าไปทำในส่วนของเมืองจำลองในนี้เลยนะครับ หรือว่ากระดานอื่นๆเอง เกมอื่นๆเองก็ยังในส่วนของตามกระแสของ Sandbox ไปณตอนนั้นเลยนะ แบบเหรียญเขาดังมากนะครับ สร้างผลตอบแทนแล้วสามารถซื้อขายที่ดินในเกมได้เป็นหลักล้านนะครับ เป็นหลักสิบล้านเลยทีเดียว โอ้โห แบบเก็งกำไรที่แบบที่ดังๆ เช่นนิวยอร์กนะครับ หรือจะเป็นเมืองเมืองดังๆ หรือว่าจะเป็นดูไบอะไรเงี้ย โอ้ ถ้าเกิดคุณสร้างขึ้นมา คุณก็สามารถขายได้นะ ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถขึ้นไปหยุด all time high ได้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดเจ็ด สตางค์นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินกำไรที่ได้มาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสามจุดเก้าสี่ บาทนั่นเองครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของเจ้ากาล่านะครับ เหรียญเกม เหรียญ Metaverse เหมือนกันครับ ที่ตอนนี้กระแสมาแรงนะครับ เมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถพุ่งขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก สตางค์เนาะ ซึ่งราคาสูงสุดของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทเองครับ ถ้าเกิดมันสามารถขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเป็นกำไรอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ สองหมื่นหกพันยี่สิบแปด บาท ด้วยเงินลงทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติที่เขาเคยทำได้นะ ต่อมาก็คือเจ้าในส่วนของมานานะครับ หรือ Decentraland นะครับ ก็เรารู้จักกันดีในส่วนของเหรียญเกมคล้ายๆกับในส่วนของ The Sandbox หรือในส่วนของ Gala นะครับ เป็นเหรียญเหรียญในตระกูลในส่วนของ Metaverse เหมือนกันนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามหก บาทนะครับ แต่ว่าราคาของเขาเคยไปสูงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ถ้าเกิดสามารถขึ้นไปได้ก็ที่เท่าเดิมก็จะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ บาทนั่นเองครับ ด้วยเงินลงทุน หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนได้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดสองสี่ บาทนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่า Metaverse จะมาเกมจะมานะครับ โลกเสมือนจริงจะมาแว่น วี อาร์ จะมานะครับ ก็เหรียญสำหรับ Metaverse สำหรับเกมเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจับตาไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับในส่วนของเจ้ามานานั่นเองครับ ต่อมานะครับคงจะพูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของเจ้า shibainu นะครับเหรียญที่สร้างเศรษฐีนะครับเพียงแค่คุณมีเงิน สามพัน บาทณตอนนั้นนะครับแล้วคุณถือมันไว้ตอนที่ตลาดกระทิงครั้งก่อนนะครับคุณจะกลายเป็นเศรษฐีระดับร้อยล้านได้เลยนะเพราะว่าเขาสามารถพุ่งไปได้ที่ ยี่สิบห้า ล้านเปอร์เซ็นต์นะจากราคาที่เขาเปิดตัวและราคาต่ำสุดนะครับโอ้โหเป็นเหรียญที่แบบถ้าเกิดใครมีตอนนั้นคือแบบพลิกชีวิตกันเลยนะครับโอ้โหเหรียญนี้เป็นอะไรที่แบบสร้างเหรียญมีมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนแบบโอ้ยเหรียญมีมสามารถทำได้ขนาดนี้นะก็ตอนนี้เขาก็มี chain เป็นของตัวเองแล้วนะครับเมื่อก่อนเขาเป็น Ethereum ถูกไหมครับตอนนี้เขาก็มีชิบะเหรียญเป็นของตัวเองเนาะซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์ สาม ตัวแล้วก็สามสิบเจ็ดสตางค์เนาะซึ่งถ้าเกิดค่าว่าเขาสามารถกลับไปได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สอง นะครับเขาก็จะมีในส่วนของเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้วยเงินลงทุน หนึ่งพัน บาท คุณก็จะได้กำไร เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทนั่นเองครับเป็นเหรียญที่น่าสนใจนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อาจจะกลับมาสร้างตำนานแล้วทะลุไปที่หนึ่งบาทก็ได้นะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะสำหรับใครที่จะมาเก็บเหรียญมีมนะ ต่อมาครับก็คือในส่วนของเจ้าพ่อเหรียญมีมนะครับหรือว่า Dogecoin เหรียญที่เกิดมาคู่กับ Bitcoin นะครับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ เอ่อ สามจุดสามศูนย์ สตางค์นะครับเป็นเหรียญที่อีลอนมัสก์กล่าวและอีลอนมัสก์บอกว่าเหรียญนี้แหละครับจะเป็นเหรียญที่ถูกนำมาใช้นะในส่วนของโลกปัจจุบันหรือว่าโลกเสมือนจริงเนาะแล้วก็มีในส่วนของโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าอีลอนมัสก์ก็เป็นคนสนับสนุนแล้วก็ทวิตแล้วก็กาวกับเหรียญนี้ด้วยนะอ่าซึ่งก็พุ่งแรงเหมือนกันนะครับเพราะราคาตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ สามจุดสามศูนย์ บาทเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถขึ้นไปได้ที่จุดสูงสุดนะครับเมื่อตลาดกระทิงครั้งที่แล้วนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง บาทนั่นเองครับก็เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคิดเป็นกำไรเมื่อเงินลงทุน หนึ่งพัน บาทเนี่ยคุณจะได้อยู่ที่ หกพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดสอง สตางค์นั่นเองครับโอ้น่าสนใจนะ เหรียญต่อมาครับก็คือเหรียญในส่วนของ Luna Classic นะครับที่นะครับ เคยสร้างตำนานไปที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์นะครับหลังจากนั้นก็เกิดการ collapse แล้วก็เกิดการในส่วนของ Luna ล่มสลายลงมานะครับแล้วเกิดเป็น Luna Classic เนาะหลังจากนั้นในส่วนของเจ้าของเหรียญเองก็ได้ออกเหรียญใหม่เป็น Luna สองจุดศูนย์ คือตัวใหม่นะซึ่งนะครับตอนนั้นใครอยากจะมี Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยจะต้องเอาตัว Luna Classic เนี่ยไป stake นะครับแล้วก็ได้เป็นเหรียญ Luna สองจุดศูนย์ มานะครับแล้วก็เริ่มทยอยจ่ายเหรียญ Luna สองจุดศูนย์ ออกมาเป็นล็อตๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังจ่ายออกไม่หมดนะครับสำหรับคนที่ได้รับความเสียหายเมื่อครั้งนั้นนะครับและตอนนี้เหรียญมีเหรียญนี้ก็มีศักยภาพนะครับซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเติบโตไปได้ประมาณหนึ่งบาทในตลาดกระทิงครั้งถัดไปนะซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์ สอง ตัว ห้าเจ็ด นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถไปยืนอยู่ที่หนึ่งบาทได้นะครับเราก็ด้วยเงินลงทุน หนึ่งพัน บาทครับก็จะบวกมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบสามจุดสาม สตางค์เนาะก็จะเป็นเงินกำไรที่ได้นะครับ หนึ่งแสน นะครับ เจ็ดหมื่น สี่พันหกร้อยสามสิบสองจุดห้าสาม สตางค์นั่นเองครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเอ่อการคาดการณ์นะครับที่เขาว่าจะไปถึงหนึ่งบาทได้แล้วก็จะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าเหรียญไหนจะไปถึงจุดเดิมหรือเปล่า หรือว่าเหรียญไหนจะไปถึงเป้าที่เขาตั้งไว้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเหรียญคร่าวๆที่เคยโด่งดังในอดีตนะครับ แล้วผมจับมันมานะครับทำให้เพื่อนๆดูว่ามีเหรียญอะไรบ้าง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในโลกของคริปโตเนาะเลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงทุนในเหรียญไหน ก็สามารถนำเหรียญพวกนี้ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนเนาะแล้วก็สำหรับมือเก่าก็อาจจะหลงลืมไปแล้วว่ามีเหรียญไหนบ้างก็สามารถที่จะนำไปเป็น guideline ในการตัดสินใจได้นะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีสรุปในส่วนของเหรียญทั้งหมดที่ผมอาบอกมาเมื่อกี้นะครับ ไว้เป็นตารางให้เพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้นะสำหรับใครที่คิดอะไรยังไงเนาะก็มาพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ข้อมูลจากข้อมูลในอดีตให้ดูเฉยๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือว่าผมตกหล่นเหรียญอะไรไปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าบางทีเหรียญมันเยอะครับ ตอนนั้นมันค่อนข้างบูมนะครับ ผมก็จำได้ไม่หมดเนาะแต่ว่าที่ดังๆที่สุดและติดกระดานติดข่าว หรือว่าติดในส่วนของสำนักข่าวออกมารายงาน ก็จะมีเหรียญพวกนี้ครับที่เป็นเหรียญหลักๆเนาะบางเหรียญก็พุ่งสูงครับ บางเหรียญก็เกิดข้อผิดพลาดล่มสลายลงมา หรือว่าบางเหรียญก็ยังสามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาใกล้ถึงจุดเดิมแล้วก็มีนะครับสำหรับในส่วนของ เหรียญคริปโตที่ผมนำมาฝากวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์กันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย